สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นเกม Car Parking นะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับคนสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นที่เพิ่งโหลดมานะ ตอนนี้อยู่หน้าเกมนะกำลังเข้าเกม เข้ามาในตัวเกม กดไปที่คำว่า Car Upgrade จะเป็นการแต่งรถเนี่ยกดเข้ามา กดตรง Car Upgrade เนี่ย เข้ามาตรงนี้แล้วปุ๊บก็จะเป็นการ paint ลายทำลายนี่นั่นก็เลือกแล้วแต่คนจะทำลายแบบไหนก็คิดเอาเองแบบว่าหารูปมาจินตนาการเอาอะไรอย่างเงี้ย กดถัดไปนะ กดถัดมาอีกก็จะเป็นการเปลี่ยนสปอยเลอร์อะไรพวกเนี้ย ถ้ากดถัดไปอีกก็จะเป็นล้อแม็กนะ แต่ว่าพี่ลืมกดกดให้ดูว่ามันกดยังไงกดมาแต่อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปเครื่องอะ tuning อะกดแต่งเครื่องอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยกดมาก็จะเป็นพวกเทอร์โบยางอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นการปรับเกียร์เกียร์บล็อกเนี่ย เนี่ยเราก็ปรับเอาจูนหาว่ามันให้มันแรงขนาดไหน ก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ด้วยกดมาก็จะเป็นช่วงล่างพวกเนี้ยปรับเอาว่าใครชอบเตี้ยแบบไหนล้อล้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกด ซี โอ จี ก็จะเป็นการถ่วงน้ำหนักว่าแบบรถมัน balance ไหมเวลาวิ่งมันส่ายหรือเปล่าให้รถมันนิ่ง มาที่การ เนี่ยซื้อรถเนี่ยเลือกเอาว่าจะเอา แบบไหนก็เลือกเอา จะซื้อคันไหนมาแต่ง กดถัดไปเรื่อยๆ แล้วกดมาที่รูปธงอ่ะสตาร์ทเนี่ย ก็จะมีแบบว่าเนี่ยวิธีหาเงิน เป็นเลเวลเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็มาหาเงินตรงนี้กดจะเล่นด่านไหนก็เลือกเอา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น single play ก็จะเล่นแบบเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่อยากเล่นกับเพื่อนก็เล่นคนเดียว ก็จะมีแต่ละด่านให้เราเลือกมีบ้านที่เราซื้อไว้ แล้วก็จะมีเล่นออนไลน์เนี่ย online game ก็จะเล่นกับ คนทั่วโลกอะ่ะเล่นกับใครก็ได้ทั่วโลกเลย แล้วเราจะเล่นกับเพื่อนเราเราก็กดตรงที่เรา add เพื่อนเขาไว้ตรงขวามือ เนี่ยก็จะมีรูปเพื่อนก็จะมีชื่อเพื่อนขึ้นมาเนี่ยให้เรากด add เขาเข้าไปถ้าเขาเล่นนะถ้าเขา on ถ้าเขาเขาไม่ on ก็กดไม่ได้ พอกดเข้ามาในตัวเกม เราก็จะมาโผล่ตรงส่วนในส่วนหนึ่งของแผนที่นะ ปั๊บขึ้นมาเนี่ยแล้วก็อยู่บนถนน แล้วขับหาไปเรื่อยว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้คือกดเข้ามาในแผนที่ก็จะเห็นว่าเพื่อนอยู่จุดไหนของแผนที่ อันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปรับพวงมาลัยนะ ว่าพี่ปรับยังไงให้มันเป็นลูกศรเนี่ย อันข้างบนเนี่ยเป็นลูกศร ส่วนอันที่สองอ่ะ ก็จะเป็น อ่า พวงมาลัยเนี่ยคำว่าวิวเป็นพวงมาลัยเนี่ย ก็จะ เข้าไปดูเลยว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ย ก็เป็นรูปพวงมาลัยอย่างเงี้ย แต่พี่ไม่ถนัดนะลำบาก อันเนี้ยเป็นเอียงโทรศัพท์ อันที่สามเอียงโทรศัพท์ ก็เอียงโทรศัพท์เอา อันที่หนึ่งอ่ะพี่ชอบเป็นลูกศรเลี้ยวง่ายดี เนี่ยมันก็จะกดง่ายๆ ซ้ายขวาซ้ายขวา ส่วนอันที่สองกดเริ่มมาก็จะเป็นกราฟิก ก็จะเป็น no fast normal high fast ก็คือต่ำ normal คือกลาง high คือสูง สูงสุดของภาพนะ เนี่ย มันก็จะมีพวกแสงแดด มีเงาให้เราแบบสมจริงอะไรเงี้ย สีรถก็ฉ่ำ แต่พี่เลือก normal นะ แบบว่าเล่นเออมันลื่นดี ไม่เปลืองแบตเตอรี่ด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกว่าแบบ มันจะมีโหมด drift ขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง ขับเคลื่อนล้อสี่ล้อ แล้วก็พี่ติ๊กเป็นออโต้นะ ขับสบายๆ ไอ้พวกที่เหลือก็ติ๊กออกให้หมด อันนี้ก็จะเป็นการปรับภาพนะว่าให้มันหมุน กดตรงรูปกล้องวงจรขวามือ มันก็จะปรับภาพไปเรื่อยๆ ให้เราว่าแบบชอบมุมไหนเวลาขับ แล้วแต่คนชอบ เนี่ยตัวเกมก็จะมีแบบทางยาวๆให้เราลองรถ ถ้าใครจะมาลองรถก็มาลองได้นะ แบบว่าไปแบบจูนเกียร์แล้วก็มาลองถนนตรงนี้ มันคือมันสามารถทำ top speed ได้เงี้ย นี่ก็จะเป็นการเปิดไฟหน้าเนี่ยข้างๆตรงล็อกเส้นทางเนี่ย ตรงใต้ลูกศร ไฟเลี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอง เราจะไปสอนวิธีการแข่งกับคนอื่นแข่งยังไง เขาทำยังไง เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกัน เราก็มาแวะเติมน้ำมัน แล้วก็ ขับเข้าไปจอดตรงคำว่า เติมน้ำมัน นี่เราก็จะจอดเติมน้ำมันละ อันนี้คือคู่ต่อสู้ท้าเรามานะ เรากดรับสีเขียว กดสีเขียวกดรับ เนี่ย อันนี้มันจะสั่งแข่งสามกิโล แล้วกดสามกิโลเหมือนมัน เราก็จะแบบเออมาถึงสนามแข่งสามกิโล แต่อันนี้มันเป็น พวกเล่นโปรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย รูปว่าไม่เห็นไม่เห็นรถเลยเนี่ย เนี่ยขึ้นสตาร์ทแล้วเนี่ย แต่ไม่เห็นรถมันเลยเนี่ย ขี้โกงก็บอกไอ้พวกเนี้ย เนี่ยต่อไปเราจะไปสอนวิธีการท้าแข่งนะ เมื่อกี้เราเป็นคนโดนท้าแล้ว กดตรงรูปธงนะ แล้วก็ติ๊กไปที่รถคันที่เราจะแข่ง เนี่ยติ๊กคันสีขาว เนี่ย เนี่ยแบบนี้แสดงว่าเขารับคำท้าแล้วก็กด สี่ร้อยสอง เมตร มันก็กด สี่ร้อยสอง เมตรเรา มันก็แข่งในระยะ สี่ร้อยสอง เมตร กด กดเกียร์ดีไว้ กดแข่งแบบออโต้ เนี่ย ไม่ต้องไปสับเกียร์ ให้มันเหนื่อย แข่งสบายๆ ถ้าเกิดว่าเราชนะเราก็จะได้เงิน ห้าพัน นะ เนี่ย ได้แล้ววิธีหาเงินก็แบบนี้ ก็ได้เป็นการหาเงินกันง่ายๆก็มีแค่นี้แหละสำหรับมือใหม่ทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ตั้งใจเล่นสู้ๆ